ครับพี่มันเป็นธรรมชาติของของของฟุตบอล คือการกระทำฟาวล์ในจุดโทษก็คือจุดโทษนะครับ คือทำทำตามกติกานะครับ นี่คือสิ่งที่มันถูกต้อง นะครับ คือสิ่งที่ฟีฟ่าสอนมาผมเองเป็นผู้ช่วยผู้ตัดสินนานาชาติและเคยเป็นผู้ตัดสินฟีฟ่าปัจจุบันนะครับคือสิ่งที่มันถูกต้องคือถูกต้อง
เขาบอกว่าความสามารถหรือการทันเกมของกรรมการไม่ไม่ใช่เกมนี้นะส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยไม่ค่อยดี
ครับ อ๋อคือวันนี้ผมรับประกันได้เลยผมเกินร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือสิ่งที่มันถูกต้องไม่ไม่ไม่ทันเกมไม่ใช่อย่างนี้นะครับคือการทำเกมมันเป็นอาจจะเป็น pressure ของของทีมบ้างแต่เป็นธรรมชาติของผู้ตัดสินผู้ตัดสินเราจะ บอกตัวเองว่าเราเองถูกหรือผิดไม่ได้มันมามีผู้ควบคุมผู้ตัดสินเป็นคนให้คะแนนนะครับผมทำในสิ่งที่มันถูกต้องแล้วคือจุดโทษคือจุดโทษนะครับผมครับ
คิดว่าลูกจุดโทษตรงนั้นคือยุติธรรม
ยุติธรรมล้านเปอร์เซ็นต์ครับพี่ครับผมคือการทำหน้าที่คือคือในสิ่งที่มันต้องคือกติกาว่าไว้ยังไงก็คือตามตามกติกานะครับ
อย่างกรณีกองเชียร์ก็ว่ากรรมการตาถั่วหรือกดดันกรรมการหรืออะไรต่างๆตรงนี้กรรมการจะปฏิบัติ
คือคือคือกรณีกองเชียร์ไม่ไม่มีผลต่อผู้ตัดสินนะครับคือระดับคือผมเองเป็นผู้ตัดสินมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จนถึงปัจจุบันและปัจจุบันเองก็เป็นผู้ตัดสินฟีฟ่าคือเกมกดดันไม่ไม่ไม่กดดันผมคือผู้เล่นในสนามแค่ยี่สิบสองคนนั่นเองที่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 ผมดูแลนอกนั้นผมไม่เกี่ยวกับผมนะครับเป็นหน้าที่ของ match commissioner และก็ match commissioner และ assistant เขาดูแลแต่ผมมีหน้าที่ดูแลผู้ผู้เล่นในสนามคือผู้เล่นในสนามยอมรับผมแล้วก็คือจบนะครับครับมันเป็นดุลพินิจของโค้ชหรือว่าผู้ทำทีมนั้นก็แล้วแต่ครับครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณมาก